ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปากกา gift set นะคะสำหรับเซตตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปากกาเซตลูกลื่นคู่กับตัว Rollerball นะคะ ก็ทำออกมาเป็นเข้าคู่กันนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เราจะพูดเฉพาะในส่วนของตัว ด้ามสี orange นะคะ ด้ามสีส้มนะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter Standard BP แล้วก็ Jotter Standard Rollerball นะคะ ก็ได้ 2 ด้ามใน 1 กล่องนะคะ แล้วก็ราคาก็ถือว่าย่อมเยามากสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่หลากหลายสีนะคะ แต่ว่าสีตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีฮิตนะคะ เป็นสีเฮงนะคะสำหรับในส่วนของคอลเลกชันปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวด้ามสีส้มนะคะ สวยงามแบบไหนนะคะ แล้วก็เสริมมงคลอย่างไรนะคะสำหรับตัวนี้ดูจากสีเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกว่ามันสดใสแล้วก็ bright มากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สีส้มก็เลยเป็นอีกหนึ่งสีที่ยอดนิยมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเขียนว่าแบรนด์ Parker แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะจะเป็นตัวด้ามที่โทนดูเข้าคู่กันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวด้ามกดนะคะ ใช้งานเป็นตัวกดแบบนี้สำหรับตัว Rollerball นะคะ ก็จะเป็นตัวการใช้งานแบบมีเปิดปลอกนะคะ ทั้ง2อันนี้นะคะเป็นปากกาที่น้ำหมึกคนละแบบกันนะคะ ตัวนี้แบบกดนะคะ จะใช้หมึกที่เขาเขียนว่าเป็นตัวอันนี้เดี๋ยวเราดูนะ Parker นะคะ แล้วก็ ball pen นะคะ ก็คือหมึกลูกลื่น สำหรับตัวนี้นะคะ จะใช้เป็นหมึกลูกลื่นแบบนี้นะคะ ก็เราสามารถที่เวลาหมดนะคะ ซื้อหมึกเปลี่ยนได้จะเป็นสีดำสีน้ำเงินก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวเปิดปลอกแบบนี้นะคะ เป็นปากกาที่เขาเรียกว่าหมึกซึมนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวเขาเรียกว่า Rollerball Refill นะคะ เป็น Made in ฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน ตัวด้ามเนี่ยเขาจะแถมมาให้นะคะ เป็น M 0.7 สีดำนะคะสำหรับ Rollerball ตรง body ที่เราเห็นสีๆตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ เลยทำให้ตัวปากกาของรุ่นนี้นะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ถ้าเกิดเราสนใจในส่วนของตัว gift set อย่างนี้นะคะ เราก็เท่ากับว่าใน1กล่องเราจะได้ปากกาไปทั้งหมด2ด้าม แล้วก็เป็นหัวคนละชนิดกันนะคะ ใช้งานแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นลูกลื่นเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้งานจดเอกสารต่างๆ ได้เวลาเขียนมันจะค่อนข้างลื่นนะคะสำหรับในส่วนของโมเดลลูกลื่น ถ้าเกิดโมเดลเปิดปลอกเนี่ยจะเอาไว้สำหรับพกแล้วก็งานเซ็นเอกสารนะคะ ก็อันนี้ก็เลยเป็น จุด ที่เวลาเขานิยมหาเป็นของขวัญนะคะสำหรับบางคนอยากจะได้ตัวเซตนะคะ มีปากกาทั้ง2ชนิด แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ตัว Jotter Standard Set แบบนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายสีนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะสีส้มนะคะ แต่ว่าสีส้มก็เป็นสี เฮงของปีนี้เลยนะคะ เราก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา gift set อยู่ก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของในแต่ละคลิปที่เรามีลงไว้นะคะ ก็จะมีครบรวมครบทุกสีด้วยนะคะ สามารถเลือกชมสีที่ชอบได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ